นี่ผมอยู่ที่ลาดหัวเช้าอีกแล้วนะครับลาดหัวเช้านะครับลาดต้นกล้วยลาดเสาร์อาทิตย์นะครับคนเยอะมากนะครับวันนี้คนไม่รู้มาจากไหนกันนะครับโอ้โหแน่นตึบเลยนะครับ FC กับลาดต้นกล้วยกองใกล้มากมายนะครับกองใกล้มากมายนู่นครับผู้คน หลังไล่กันมานะครับหลังไล่กันมาวันอาทิตย์ตอนวันรุ่งๆเช้าๆนะครับ พอดีว่างๆก็ออกมานะครับพอดี มานุกๆเหลานะครับเดือนออกตะกังเดือนออกตะก้น กับกล้องโอ้โหนะครับ ผู้คนมากมายเลยนะครับคนจะออกมานะครับพอดีวันพักผ่อนวันอาทิตย์ ไม่กล้าไม่ใกล้ก็เต็มหมดเลยเต็มนั่นแล้วใต้ลักนะครับนั่นใต้ลักเต็มหมดเลยนะครับก็มาใกล้กล้องกัน ยาวไปถึงนู่นแล้วครับยาวเลยนะครับยาวถึงนู่นเลย ตอนนี้ก็ผมมาอยู่ที่ลาดหัวเช้าอีกแล้วนะครับลาดหัวเช้าที่ลาดต้นกล้วยกับมีกล้องใกล้มากมายนะครับโอเคมีกล้องใกล้มากมายเดี๋ยว พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ บรรยากาศบน วันอาทิตย์ กับวันอาทิตย์ตอนเช้าๆนะครับ FC นี่ครับมีป้ามากมายนะครับป้า กับกองใกล้มากมายนะครับ FC นี่ครับ มีทั้งเสื้อผ้ามือสองกับ gift shop เสื้อผ้า ปลากระสอบก็มีนะครับ FC ปลากระสอบก็มีนะครับเสื้อผ้าตัวละ20 20ลาดหัวเช้ากันแล้วนะครับวันนี้ ว่างๆ <laughs> ครับ วันว่างก็มากันแล้วนี่ต้นไม้ก็มี หลังจากกระเดียวออกมาจากบ้านเกิดอุบัติเหตุรถกาตีมันนะครับกล่องรู้ รถได้ล้นคู่ บาดเจ็บ4 ราย บาดเจ็บ6 รายทั้งหมดนะครับล้นคู่นะครับรถ ในตอนนี้ก็ผมออกมา ลาดต้นกล้วยวันอาทิตย์ ว่าเช้าโอ้นี่น้องก็อยู่นี่ นี่น้องเจ้าคนช่วยอยู่นี่ที่ นี่ <laughs> ดีดีดี แล้วลบ อันนี้กลับมาเดินกันเลย นะครับตลาดเช้าวันอาทิตย์ นี่ตลาดต้นกล้วยนะครับมีของขายของมากมายนะครับถนนฟุตบาทเลยนะครับกลายเป็นถนน บนฟุตบาทกับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับซีนู่นโอ้โหผู้คนเยอะมาก นี่ครับ โอ้ลูกสดๆเลยนะครับ ลูกสดๆ ครับต้นไม้ ก็มี นะครับอยู่ติดกับ อยู่ติดกับรีสอร์ทนะครับติดกับรีสอร์ท แกรนด์สวิต ก็เจ้าของเดียวกับพัทลุงนะครับรองเท้า โอ้รองเท้าสวยๆนะครับ รองเท้าสวยๆคู่เท่าไหร่เนี่ย
ดูบอลลูนี่เอา
ประมาณเพเนาะ
ดูร้านมาไหมเดี๋ยวตาจะดูตั้ง
โกตะไดนี่ไหมกะ
นี่
นี่ไม่โกตะไดนี่กับ
อ่านเป็นมา
ไหมกะ
308จ้า
308นะ
44ตัวนั้นใจ
สาวทิพซี่308ช่วยๆ
ไม้นั้นร้อยละเก้า
รองเท้านะครับรองเท้ามาเกรดเอนะครับ เกรดเอเลยนะครับรองเท้า มีไล่โกเลยครับผม แล้วเด้เด้อันนี้ก่อนเนี่ยดูไปกาเปาอยู่นี่นี่นี่เปาอยู่ไหนนี่ นี่อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นโอ้อยู่นู่นเดี๋ยวอยู่นู่นไหนไปยกวังนู่นไปเลยตีไปเลย เดี๋ยว ออกกาปลาโอ้เปาอยู่ไกลดูอยู่วังนู่นเดี๋ยวเดินไปเลยตี ครับ นะครับกล้อง มือจ้องช่วยๆนะครับเสือปลาไม่ก็มีมือจ้องก็มีครับ สองตัว450ชุดชั้นใน
ใส่นี้ใส่นี้
ชุดชั้นในก็มี นี่กับกล้องช่วยๆทางนั้นนะครับตลาดต้นกล้วยครับตลาดต้นกล้วย
ค่ะดมกินดูได้ค่ะ
โอ้เปาอยู่ดูไม่เดินแล้วอยู่ไกลนู่นกับเปาปอกาเปา อ๋อคนเปาะเลียงนะครับเปานั่ง โอ้อยู่หนูนะครับมาปบเต็มอันไรไปอยู่หนูล่ะ ทีนี้ก็มีไม่อยู่ โอ้ ไม่ไปอยู่เรียบร้อย ตรงนี้ก็ยัง โอ้โหอยู่ทุนนู่นเลยนะครับสินู่นเปล่า เดินไม่ถึงเลยผม โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวยๆเลยนะครับสิ โปโลก็มี สวยๆทั้งนั้นนะครับผ้าเด็กๆนะครับ ตัว40-50 บาท20 บาทนะครับ
ตุ้มเลยดูสิว่า
นะครับป้าเด็ก
ว่าไอ้ <laughs>
ครับสวยๆเลยนะครับ
หมดกับร้านนี้ไม่ได้กินแล้วว่า
ฉันมีจอง จอง